ว้ายถึงนี่เลย ถึงอกเลยทุกคน ดวน อ้อย อ้อยอยู่ไหนอ้อยเอ้ย น้องหมาเรียกหาน้องหมา อ้อย อ้อยช่วยแม่หน่อยเร็ว อุ้ยตรงนี้ท่วมหัวเลยทุกคน รองเท้าลงมุดอ้อย อ้อยช่วยแม่หน่อยเร็ว เล่นกับน้องหมาทุกคน อุ้ยตรงนี้ถึงคอเลยอะ เจ้านก เจ้านกกระจอกอุ้ยสองตัวเลย สองตัวเลย โอ้ยช่วยแม่ด้วยเอ้ย โอ้ยช่วยแม่ด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นการเล่นกับน้องหมาด้วย แล้วก็ลงไปเอา กระชังที่ใส่ลูกปลาเอาไว้นะคะทุกคน จะไปรื้อกระชังขึ้นมา กระชังสีฟ้า พอดีเอาเอาลูกปลามาขังเอาไว้ แล้วก็น้องหอย เสร็จแล้วในคืนนั้นน่ะที่เราเอาลงมาน่ะ พอคืนให้หลังมาฝนมันตกแรงมาก แล้วก็น้ำขึ้นสูงมาก กลางวันก็แดดจ้ากลางคืนก็ ตอนกลางคืนฝนตก เพื่อนเชื่อไหมว่า น้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็น้ำฝนทำให้น้ำในบ่อป้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ยังเอาขึ้นมาไม่ได้เลยนะทุกคน เพราะมันมันใหญ่แล้วมันหนักมาก ก็เลยจะรอให้หลานเข้ามา แล้วก็จะได้มาช่วยกันจับขึ้น น้ำลึกมาก มันยืนลำบากอะคนเดียวแล้วก็นึกกลัวว่าเกิดตัวเอง แล้วมันจะมีพวก สายไนล่อนน่ะที่มัน หลุดลุ่ยจาก จากฝั่งที่ตอนนั้นเอามาขึงกันนกอ่ะทุกคน มันอยู่ในนั้นบางทีกลัวมันพันขาพันอะไรแล้วเรา ช่วยตัวเองไม่ได้ก็เลย เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมถึงมีไอ้
ทำแค่นั้น ทำแค่ทำได้ไปก่อนเนาะ
สาย ไนล่อน เพราะว่าเราเอาไปกันนก นกกระยางจ้ะ เวลามันลงอย่างเงี้ย ถ้าเวลาเขาบินลงโฉบกินปลาเรา แล้วปีกเขาไปโดนเขาเจ็บเขาก็จะไม่มา แต่ตอนนี้มันขาดเกือบจะหมดแล้วทุกคน เวลาเราลงไปในน้ำน้องหมาเขาก็จะเป็นห่วง เขาก็งึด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 อยู่ข้างบน เออ เราก็เลยคุยกับหมาไปวันนี้คนงานหยุดทุกคน ก็เลยทำอะไรที่เบาๆ เพื่อนๆจะเห็นรอบๆฝั่ง ป้าตัดเอากิ่งชะอมออกหมดเลยนะคะ ตอนนี้เสร็จหมดแล้ว นี่เดี๋ยวจ้องจ้องจะไปหางานทำ พยายามหางานทำที่มันไม่ตากแดดมาก เพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะปวดกระดูกกระเดี่ยวแล้วเหมือนจะมีไข้ทุกคน เพราะว่าแดดมันร้อนมาก แต่ยังสู้ยังสู้ค่ะ ป้าก็จะดึงดึงเอา เอาผ้ามากองไว้มุมหนึ่ง เดี๋ยวรอให้มีคนมาช่วย ยกไม่ไหวจริงๆทุกคน แล้วมันเป็นตะไคร่น้ำเกาะมาก เดี๋ยวไปวันหลังจะ จะเอาแปรงไปด้วย ไปขัด ไปขัดด้วย ถ้าเรามาขัดข้างบนคงจะลำบากเริ่มเหนื่อยเลยทุกคน ทำไปทำมาเขย่าไปเขย่ามามันก็เอาไม่ออก มั่นใจว่าตัวเองเอาไม่ไหวแล้ว จะหนีขึ้นฝั่งแล้วทุกคน พาน้องหมากลับบ้าน นี่ยังเช้าๆอยู่นะทุกคน มาตัดผักชะอมเสร็จ เราก็ มันร้อน มันร้อนด้วย เลยหาเรื่องลงน้ำซะเลย ไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนี้ นี่ขึ้นมายืนแอบฝั่งนะทุกคน ถ้าเกิดลงไปอยู่ในตัวบ่อจริงคงจะท่วมหัว เย็นสบายเลยค่ะ ขึ้นฝั่งแล้ว สู้ไม่ไหว ดึง ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นทุกคนมันหนัก มันหนักมาก แล้วก็
อันตรายมากเลยทุกคนเพราะว่าเชือกเชือกที่
ก็กลัวๆเหมือนกัน
มันโยงอยู่ตรงนั้นน่ะมันหล่นลงมา
กลัวหมดแรง แล้วก็ ว่ายน้ำไม่ไหวเพราะว่าใส่บูทลงไปด้วย
คนขับเขา
เพราะว่าข้างล่างเป็นหินทั้งนั้นเลย
ต้องระวังมาก
ก่อนจะขึ้นก็มาอาบน้ำจาก โซล่าก่อนนะคะ ล้างตัวหน่อย ดูดู พอก้าวลงไปมันก็จมฮุบลงไปเลย โอเคค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ
ด้วนเธอไม่ห่วงฉันเลยนะด้วน